ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับตรงหมองทุกวัน เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผมผมบ่าวนี้นี่ทุกคนคนหาอยู่หากินครับผม มาเมื่อนี้ มาหาอยู่หากินใส่มองครับผมใส่มองใส่ดัง น้ำไหล หาใส่มองครับผมเอาหากินทุกอย่าง ทุกอาชีพเลย โอ้น้ำไหลแรงมากเลย ดูนะ แสดงว่าเขาเพิ่งเปิดนี่ วันก่อนไม่ไหลดิ เอาก็บอกไปใส่อยู่นี่ได้หวะ เอา นึกว่าไปใส่อยู่มึงซ้ายหุ่นไปขามไปไม่ได้ จำมองเจ้าของได้พร้อมดีเลย เอาลองเบิ่งดู สิมีปลายังติด ใส่มองตอนกลางวัน ประมาณสองโมงครึ่ง สามโมงนี่แหละ น้ำไหลแห้งแล้วนี่ นึกว่าไปใส่ตรงซ้ายหุ่น ปกติใส่มันนี่มันตี เขาเปิดสองบานเนาะประตูพุ่นน่ะ เปิดประตูน้ำสองบาน นั่นบ่ปลาไหนขึ้นมาหรอปลาไหน แต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปได้ไหมแค่นั้นแหละ เอาใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยว่าท่านว่า คือสิหมานแท้ โอ้ วิ่ง
ได้ได้ได้ลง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 นี่
หดสวยกันแล้ว ถอดกางเกงออกตัว
ไม่ต้องถอดยากระดับ
มันจินั่งรถยากนะ
ถอดไว้
มันบ่มีตัวเปลี่ยนดิ ถอดนี่ แล้วกลับบ้านมันจะเปียก เออ ไอ้ไปปวดบาดนี่มันไปสีกรัง <laughs> ไปสีกรังเอาไม่ไหวดิ โอ้ยมันก็ติดเร็วแต่ว่าอยากลงไปดิ มาลงอะไรดอกพี่น้องซูมเบิ่งก็ได้พูดอ่ะปาดข้าวเดียวติดเลยว่ะ ใส่เมื่อกี้ได้ใส่ปุ๊บนั่นเลยปานหลายมันมาซ้อน้ำตกเลยเนาะ นี่
เขาจะเปิดอันนี้บ่
ปานมาซ้อน้ำตกนะใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยครับผม ปลาขาวหน่อย หาตะวันแหยากยากสิ
ว่าปลาไงไม่ไอ้
โอ้ยปานแหกับปลาใหญ่ดีเหรอวะ ใส่พอทันได้ถึงสิบนาทีใส่ปุ๊บยามปั๊บแต่ว่า หงน้ำไหลนี่ยากอยู่แล้ว ต้องย้ายลงมาอีกมองน้ำไหลมันคือหรอก ลงไปปลดแล้วมันลงไปสีกดัง
มากเรียนซื่อนี่มากเรียนน้ำซื่อนี่
โอ้เย็นก็ยังเนาะ
ได้นี่
ไปหน่วยจู่โจม กองหนุนไม่แล้วครับผมกองหนุน ลงไปซอยกันนะครับ หดผู้เดียวมาทันหลาย ตัวใหญ่ที่พี่น้องเนาะ ใช่ใกล้ๆเห็นมัน เป็นน้ำตกนะ เออ นี่คือการใส่รางที่เกาหลีครับผมหรือว่าใส่มองตาไคร้ บ้านเฮาเหรอพวกน่ะ หดสองคนแถบบ่ทันเลย อันนั้นใส่แป๊บเดียวได้ใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยครับผม
ตามน้อง
อืม พูดนะ
คนออกมาออกก่อน
เอาลงไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ คือว่าปวดซอยกัน อู้หลายอีหลีอ่ะ ว่ามันเล่นว่าแม่นนี่ พูดนะ อ้าพี่น้องเห็นบ่ อู้เยอะมากพูดนะ ใส่ปุ๊บได้ปั๊บเลยไหม ไม่ได้น้อยดิ ตัวใหญ่ด้วยดิ พูดนะ เอา
นี่เลยเว้ย
นี่คือการดักตาข่ายหรือว่าใส่มองที่เกาหลีครับผม ตรงน้ำไหลนะ แต่มันก็มีโอกาสได้แค่แป๊บเดียวเด้ถ้าเพิ่นบ่เปิดประตูน้ำสิกับบ่ได้เด้พี่น้อง เขาต้องรอให้เพิ่นเปิดประตูน้ำ แล้วปลามันจะ มันจะไหล ปลามันจะขึ้นมาจากคลองไงนะ มันขึ้นมาวางไข่คือบ้านเขาล่ะ การหาอยู่หากินแรงงานไทยในเกาหลีครับผมไม่ว่าสิเป็นอุดรธานี โคราช อ๋อ คือหากินวันหยุดครับผม วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ละ
วันธรรมดาก็เฮ็ดงานคือกันครับผม มาหากับเขาววันหยุด อืม พูดนะ
โอ้ย ปลา
หากับข้าววันหยุดไปสละ บ่ได้บ่ได้ประหยัดอู้หูนะ
ปลานี่
ใส่มันหันมันก็ติดหลายครับเดี๋ยวติดทุกตา โอ้เสียนกันตัวนี้จากอุดร บ้านดุง ยิกหัวออกเลย ว่าน่ะ ลงไปบ่ได้เลยครับผมเบานี่บ่มีสุดคือเพิ่น ถอดเสื้อผ้ามันก็ยันเปื้อนยันมันนั่น ยันเปียก เวลานั่งรถลำบาก มื้อนี้อากาศครึ้ม ว่าน่ะ โอ้ยกขึ้นเบิ่งกันนะ ยกสัวแน่ เออจุ่มเดียว เป็นรอย ปวดหัวเด้อ อ่าก็ติดหลายเลยเมื่อ อาหารบ้านแหอย่างบ้านแหก็ม่วนไปอีกแบบได้ปลาใหญ่พร้อมรุ่นปลาใหญ่
ขาดเนี่ยขาด
ขาวจะแฟนอยู่
ขาดตานี่
โอ้หลายอยู่ดิ อันนี้คือยามรอบแรกนี่คือใส่ปุ๊บ ปลดเลยครับผม ไม่ได้ใส่โอ้ยสันใส่ขามขึ้นบ่ไหวดอกเนาะ ใส่ขามขึ้นบ่ได้ครับผม เป็นลักษณะนี่ใส่ขามขึ้นบ่ได้ดอก
รับเหนียวเว้ย
ใส่ปุ๊บยามกลับเลยครับผม
สองเจ็ดสองเจ็ด
ตัวแรกนึกว่าสิปล่อยไว้จักหนึ่งชั่วโมงโอ้ยบ่ทันดอกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยหัวหัวจางก็ไป
นี่ใส่ปุ๊บยามปั๊บเลย
ครับ
โอ้ คือห้างแถวๆนี้
ผมไม่เห็น
โอ้แสดงว่าป่ามันอยู่ในป่า
ว่าดาว
ป่ามันอยู่ในป่าครับผม น้ำไหลแต่ว่ามันต้องรอโอกาสครับผม ถ้าเขาไม่เปิดประตูน้ำมันปลามันก็ไม่ขึ้นมา ถ้าเขาเปิดประตูน้ำปุ๊บปลามันได้กินน้ำใหม่มันก็ ออกมาคล้ายๆกับมาวางไข่มาอย่างมันเล่นน้ำบ้านเขา ผมพอได้อยู่ดิ โอ้นะเขาเป็นจุ่มเลย
ปคิวเอาดิคิวเอาบ้านเราดิ
อืม เอาเส้นนี่ใกล้เหมือนแล้วครับผม นี่เส้นแรกกันที่กลางไว้เพราะท่านเบิ้งครับผมหม่องตรงน้ำตก แล้วก็กลับมาเบิ้ง โอ้หลายอยู่ดิ หลายอยู่ดิพี่น้อง แรงงานไทยในเกาหลีมาหาอยู่หากินช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับผม ใส่มองหรือใส่ด่าง สุดยอด ครับผม พูดนะ เออ หลายคักหลายคักหลายคัก หากินง่ายครับผมที่เกาหลีว่าจะขยัน
อ้วน
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ประหยัดค่ากับข้าวช่วงนี้ก็หาปลาได้ครับ หาปลาไว้ถ้าฟิตใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินหน้าหนาวหน้า หน้าหนาวหิมะตกเราก็มาหาบ่ได้เด้หนาวเนาะผู้ใดสิลงน้ำ
ไป
ปลามันก็ไม่กินเหยื่อ
ตรงนี้มันเลี้ยงเนาะ พยายาม
หาปลาแน่ใส่มองมันแห เออ ดังกึ่ง ปลาหนุ่มต้องไปย้ายอันแรกมา อันแรกบ่คือดอกน้ำแห้ง
แค่ที่แรกนี่ละ
ฮะ
คิดแค่ที่แรกมันเพาะแล้วว่าคิดนี่บัดนี้
แม่นบ่
เออมันเห็น ที่แนมเห็นว่าอยู่ในน้ำเนาะ
มันติดคือเก่าล่ะ น้ำมันไหล พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอหลายเติบอยู่ เอารอบแรกครับผม เราต้องไปเบิ่งอีกเส้นหนึ่งครับ โอ้พอแล้วครับผม พอกินแล้วเทียเดียวพอ กู้แล้ว มาเบิ่งเส้นแรกมันสิเข้าวะเส้นแรกน้ำตกแห้งไหลแห้งครับ คิดว่าเขาต้องไปดักอยู่แถวพูน
ไปแล้วบ่มีหมอง
ไหลแห้งติ
ไอ้ได้ฮอดจักรจันทร์ ไป นี่ สิบเจ็ด ฮะ
ปานไหนมาสั่น
วันไหนเอาปืนไปยิงแม่
เดี๋ยว
นั่นเด่นไว้เหนือนั่นเด้ ไม่เหนือไอ้จริง
เฮ้ยอะไรอ่ะแตนจี
แต่ล่ำแล้ว
โอ้อันตรายเลยวะ
ไม่ได้ช็อตเด็ดดิมันเด็ดว่าหันดิ
โอ้ ว่าแตนหลังเขาเอาขึ้นไปทางนั้นอยู่ดิ
เอาขึ้นมา เหยียบน้ำมัน ไอ้ไอ้ว่าจักรจันทร์นี่ โอ้ยเด้นี่เด้
เอาแม่แม่โอ้ติดอยู่
โอ้ย
เอากู้กลับเลยครับผม เอารอบเดียวพอครับผมหลาย
จับมัน จับไปใส่ละ
ได้หลายดิ ดัง เป็นน้ำตก จนเขาปล่อยมาโอ้มีหอดแตนยังได้ขึ้นไปได้น้อยคือ
เงียบจอดคือ
<laughs>
น้อยเหนือแลนจันเลยน้อยเหนือ
แสดงว่าปลาไหนอยู่ของน้อยก็มีเนาะ มันจะเป็นรุ่นสวัสดิ์เด็ดมองน้ำตกเป็นอยู่อาญะสิน หลายกัน
น้องหน่อย ของไง
โอ้เสียงจักรจันไม่หลายเถอะ เอาไปขวนี่ยังจักรจัน ขวตำป่นแซ่บกันนี่ก็ตัวมันใส่กันนั่นแหละ
เลิกงานน้ำดีนะครับว่า ไปไหม
เดี๋ยววันจันทร์กับฝนตกแล้ววันจันทร์
เอาจักรจันทร์ นี่ห้องอยู่ในถุงเสียนี่
โอ้ตัว
บ่ทันกินหินอยู่นี่พูดน่ะ ดู
ขึ้นมาหยางมันเหลืออีกอะไรหนึ่งอยู่หยางพาไปเลยเอาเสียผาไปให้
จันนี่นี่
กูน่ะมันเหลืออีกเสียนหนึ่งอยู่
แล้วขึ้นไปเลยอันนี้เก็บเออ
เอามันบ่ติดวะ
น้ำแห้งกว่านี้บ่ติดต่อ
โอ้ได้หลายอยู่สินะ
ไอ้
กูน่ะ โอ้ปลาขาวหน่อย ใส่แป๊บเดียวพอถึง ใส่ปึ๊บยามปั๊บเลยเนาะ
เอา บ่ดอก ล้างล้าง
โอ้หลายอยู่นี่กูน่ะ โอ้ใส่แป๊บเดียวไหม เยอะเลย นะ หลายดินี่ ทอดหนึ่งต้นนี่ โอ้ เป็นปลาปลาขาวหน่อยเป็นปลา แบดหน่อยก็มี
น้ำแห้งโพด
โอ้มันพัดด่างเขาปลาเลยเนาะ อันที่สองบ่คือหรอก
โอ้กลางเงาไปทางคุณคิดได้
เนาะ
น้ำน้ำโอ้โห
โอ้ด่างแรกบ่คือเลย น้ำพัดแห้งคัก พัดด่างปิวใส่ปลาเลยเนาะ หรือว่าได้พ้นอยู่ถึงได้กิ่งอยู่หลายอยู่ นี่เป็นแรงงานไทยในเกาหลีหาอยู่หากินเนาะครับพี่น้อง
ไทยไปไทยมาเกี่ยวทั้งแกนนี่
ทิมกล้องเลยเหรอ บ่คือเลยตีนี่
โอ้ยคือยังไงเนาะ
โอ
ไว้มันกินไว้ซื้อเนาะ
้ ปกติใส่ซื้อไรสัน
ไปเดี๋ยวน้ำไปแห้งสิ
นี่ นี่น้ำแห้งหมดเนาะ คือเรื่องแรก เดี๋ยวเขาต้องไปพิสูจน์แตนเนี่ย ขากลับต้องแลนเนี่ย
เอาติดตัวหลัก
โอ้ติดอยู่นี่ล่ะ ติดอยู่
ผมยกของคนนี้น้ำไหล
กูด่าโว้หลายวัด วัดบอกหลายมาปวดมั้ย มันนั่นมาบ่ติดหลายอยู่นี่
มองน้ำมาแห้งมันโอ้เนี่ยมันเด็ด
กูด่าปาน กูด่าปานบ่ติดไหน
ติดมองน้ำค่อยนี่แล้ว
เออ
ไอ้ไอ้ไปไป
ไม่เตียนดิ
น้ำพัน
ปวดก่อนปวดก่อนเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ระวังแกระวังคอไอ้ไอ้
วางไว้ก่อน เอาใส่ถุงนี่เลย
ใจเย็นใจเย็น
จะพาไปพุ่นแตนสิสอด
เนี่ย
เอาปลดก่อนปลดก่อน โอ้ยมันติดอยู่นี่ มันมาวนอยู่ซื่อนี่ดิ เอา เอา ได้เติมกันอยู่ หลายซ้ำสิบ่แม่นซ้ำกันพุ่นเด้อย่องยกเบิ่งบ่เสียนั่นน่ะ สิบ่แม่นซ้ำกันพุ่นติพูดอ่ะโว้ มันหลายซ้ำกันเหมือนตัวนี้ หลายอยู่หลายอยู่ เอา
บอกให้ถูกเลยแม่ ตกใจว่าตัวบอก
หลายอยู่หาว่าว่าบ่หลายนะ ว่าได้พูดอ่ะเป็นตุ่มเป็นซวบอยู่พูดอ่ะ อื้อบ่หลายไหนพูดอ่ะ
เฮ้ยขนาดนิ่งนี่ดัง้มึง
เอ ย พูดอ่ะ
ตอนยิ้วเอายิ้วเอาวันเขาตัวนี้
พูดอ่ะเป็นตุ่มเป็นซวบอยู่พี่น้อง เอ้ยว่าบ่หลายพุ่นนะ หลายปานนี้ล่ะ พูดอ่ะ โอ้ยลูกปลาแบดก็มีตัวน่ะ
หลายเนี่ยว่าแบบ
เออ โอ้ยเป็นแต่ว่าวานแหเหรียญอยู่นี่ปลาหมูนี่ เดี๋ยวฝนตกวันจันทร์นี่นะบ่แน่อาจอาทิตย์หน้าล่ะ หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาสรุปผลงานพูดขาวโลกยศปวดยาก ใส่ปึ๊บยามปั๊บเลยเนาะ พูดอ่ะ ยังจะปล่อยไว้ยังจะร้อยมาติดเองนี่
เออว่ามันติดหัวกันหรอ
เออ เดี๋ยวมองน้ำไหลมันบ่เข่าแล้วมันเข่าจะมองน้ำบ่ไหลจังซี่ มันมีสองมุมมุมหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปวดปลาก่อนแตนอยู่ใส่แตนน่ะ โอ้ไปกวนแตนตอดกันตัวนี้ เออ อะไร จักเหลวจักอยู่ไหนเหลว
อะไร
ถามหาหางแตนเนาะ มันจะเอาแล้วเอาพ่นยาใส่มันเลย นี่มันเป็นปลาขาวหน่อยปลา คล้ายๆกับปลาเสี่ยมบ้านเขาเอา ถือว่าหมันดิ
แล้วผมยกคนได้ที่ตัวไปผู้นี้
พูดอ่ะโอ้ยบ่เบิดง่ายดิขาวโลกอยู่ พูดอ่ะอือ
เก่าตลอดไหม
มันมันแลนมาอีกที่นี่ลองจุ่มไปเรื่อยๆมึงเหงา เดี๋ยวจะเพิ่มจะเพิ่มก้อนแล้ว
นี่แล้ว
เออ คือคือย้อนไปเลยนะ เอามาเอาปล่อยอยู่มือเอาไปของไว้หนึ่งว่ามันหนีไว้นี่ หรือว่าพอแล้ว
ต้องบอกพ่อ
ฮะ
ต้องบอกพ่อ
ตัวคือบอกไปผูกไว้ไม่เราเอามามีเอามาเขาจะจับไปให้ส่วนนั้นมา อีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาจังบักสัง โอ้หลายก็หลายซ้ำกันกับมังหันเลยเอา อีหลี มุมเดียวนี่ เออ ยกสัวบังกันนะ โอ้หลายก็บังหันอีกเนี่ยพุ่นน่ะโอ้หลายอยู่ นี่นะครับผมชีวิตแรงงานไทยหาอยู่หากินใส่ด่างใส่มองหลัง ฝนตกน้ำตกครับผม ถือว่าได้หลายอยู่ครับผมพุ่นน่ะ หลายเติบอยู่ที่พุ่น โอ้หนักตึงครับผม ได้แป๊บเดียวได้ครับผม เอาคลิปนี้ก็การใส่ด่างใส่มองก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ